สวัสดีครับ เรามาเรียนต่อจากครั้งที่แล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศาลไทยนะครับ วัตถุประสงค์ ทราบประเภทของศาลไทย ทราบลำดับชั้นในการพิจารณาว่ามีการพิจารณาลำดับใดบ้าง ทราบถึงความหมายของคดีต่างๆนะครับ ว่ามีความหมายอย่างไรบ้าง ทราบประเภทของกฎหมาย ศาลไทยแบ่งประเภทดังต่อไปนี้ 1. ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง ศาลทหาร และศาลยุติธรรม ศาลรัฐธรรมนูญ เรามาดูศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ดังที่เคยกล่าวไว้ว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ กฎหมายใดขัดหรือแย้งต่อ กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นอันใช้บังคับไม่ได้ ฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญจึงมี ไว้เพื่อวินิจฉัยความชอบด้วยกฎหมายของรัฐธรรมนูญของร่างกฎหมายหรือกฎหมาย ดูว่ากฎหมายนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับ แล้วก็มีหน้าที่วินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจของสส วุฒิสภา รัฐสภา คณะรัฐมนตรี หรือองค์กรอิสระนะครับ และที่เราจะมาดูนะครับในข้อสุดท้ายอีกทีหนึ่งที่เห็นกันนะครับ วินิจฉัยการสิ้นสุดสภาพหรือคุณสมบัติของสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา ที่เราจะเห็นกันนะครับว่ามีคดียุบพรรคนะครับ ก็อยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญ เขาจะไม่เรียกผู้พิพากษา นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญจะเรียกว่าองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นข้อสังเกตให้ ศาลทหาร เรามาดูศาลทหาร ศาลทหาร แยกออกมาเป็นเอกเทศ เพราะว่าเนื่องจากความมั่นคงของประเทศนะจึงจะต้อง แยกออกมา เป็นเอกเทศตั้งหาก ศาลทหารนะครับมีอำนาจพิจารณาคดีพิพากษาลงโทษผู้กระทำความผิดอาญา ซึ่งเป็นบุคคลอยู่ในอำนาจ ศาลทหารในขณะ กระทำความผิด อาจารย์จะยกตัวอย่างเช่นนะครับ จ่าสิบตรี แดง นะครับ ได้ทำร้ายในก่อ คดีทำร้ายร่างกายเป็นคดีอาญา จ่าสิบตรีแดงจึงจะต้องถูกดำเนินคดีที่ศาลทหาร ในกรณีกลับกัน จ่าสิบตรีแดง กู้ยืมเงิน ในฟ้า การกู้ยืมเงินเนี่ยมันเป็นคดีแพ่ง ฉะนั้น จ่าสิบตรีจึงจะต้องไปขึ้นที่ศาลยุติธรรมไม่ใช่ศาลทหาร ตัวอย่างที่2จ่าสิบตรีฟ้า ร่วมกับนายดำ ทำร้ายร่างกายนายก่อ จ่าสิบตรีฟ้า กับนายดำ จึงจะต้อง ไปขึ้นที่ศาลทหาร เพราะว่ามีคนใดคนหนึ่ง ที่เป็นทหาร นะครับได้กระทำความผิดอาญา ฉะนั้น ทั้ง จ่าสิบตรี และนายดำ จะต้องไปที่ศาลทหาร ตัวอย่างต่อมา นายกอ ทำร้าย จ่าสิบตรีฟ้า จะต้องขึ้นที่ศาลยุติธรรม เพราะว่า ผู้กระทำความผิดอาญาเป็นพลเรือนไม่ใช่ทหารเป็นผู้กระทำความผิดนะครับ ฉะนั้นการแยก จึงแบ่งให้พอทราบเท่านี้ นะครับ ศาลปกครอง ศาลปกครอง เป็นศาลที่ว่าด้วยเรื่องอำนาจของคำสั่งทางปกครองกฎระเบียบของการปกครอง ซึ่งมีอำนาจเหนือกว่า บุคคล ที่ออกกฎหรือคำสั่งนั้น ฉะนั้นจึงมีการตั้งศาลปกครองขึ้นมา ศาลปกครองเนี่ย มีอำนาจหน้าที่พิจารณาเกี่ยวกับคำสั่งการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ว่าคำสั่งหรือการออกกฎนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ผมยกตัวอย่างเช่น การที่ นายกอบจ.นะครับหรือนายกอบต.ออกกฎ ให้ท่านรื้อถอนบ้าน หากท่านเห็นว่าบ้านของท่านเนี่ยไม่ได้ลุกล้ำตามที่อบต.นั้นได้ส่งหนังสือแจ้งให้รื้อถอน ท่านก็สามารถอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งของอบต.ที่ว่ากล่าวท่านได้โดยการที่ท่านนำเรื่องตรงนี้ ไปฟ้องศาลปกครองท่านจะเห็นว่าการที่ออกคำสั่งรื้อถอนเนี่ยเป็นคำสั่ง ที่กฎหมายให้อำนาจ รัฐในการออกคำสั่งเพื่อให้ท่านรื้อถอนได้ ฉะนั้นเป็นหน่วยงานรัฐกับท่านที่มีข้อพิพาทกันดังนั้นจึงขึ้นที่ศาลปกครอง เรามาดูศาลยุติธรรม ศาลยุติธรรม มีหน้าที่พิจารณาคดีทั้งปวงที่ไม่ได้อยู่ในศาลอื่น ศาลอื่นที่เราว่ากันแล้วเมื่อกี้นะครับศาล 1 ศาลรัฐธรรมนูญ 2 ศาลทหาร 3 ศาลปกครอง หากไม่ได้อยู่ใน3ศาลนี้ให้พิจารณาคดีที่ศาลยุติธรรมทั้งหมด แต่ศาลยุติธรรมเนี่ยก็มีศาลชำนาญการพิเศษตั้งหาก ฉะนั้นจะต้องฟ้องให้ถูกศาลชำนาญการพิเศษนั้นๆด้วย ผมยกตัวอย่างศาลชำนาญการพิเศษ เช่นศาลแรงงาน ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ศาลเยาวชนและครอบครัว ศาลล้มละลาย ซึ่งศาลที่ผมกล่าวมาเนี่ยอยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมนะครับ แต่เป็นศาลชำนาญการพิเศษ ศาลยุติธรรมเนี่ย ของแพ่งและอาญาแบ่งเป็นอย่างไรบ้าง อำนาจของเขานะครับ เราจะเห็นนะครับ จะมี 1 ศาลจังหวัด 2 ศาลแขวง ซึ่งในโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่ จะมี ศาลจังหวัดด้วย และก็ศาลแขวงด้วย ซึ่งศาลแขวงและศาลจังหวัดของจังหวัดนครราชสีมาอยู่ติดกัน ฉะนั้นท่านจะต้องไปให้ถูกศาล ว่าศาลที่ดำเนินการพิจารณา อยู่ยังไง เวลาเราดูนะครับในคำฟ้อง ก็จะเขียนด้านบน ว่าดำเนินคดีที่ศาล จังหวัดหรือศาลแขวง ที่ใด ในหัวคำฟ้องของคำฟ้อง เอาละเรามาดูศาลจังหวัด ศาลจังหวัดเป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีแพ่งและคดีอาญาทั้งปวง ที่อยู่ในเขตศาลยุติธรรม ทุกอย่างเลยนะครับ สามารถพิจารณาคดีแพ่งและคดีอาญา ของศาลยุติธรรม เรามาดูอำนาจของศาลแขวง ศาลแขวงเนี่ยจะมีอำนาจ ลดลงมา ซึ่ง อยู่ใน ศาลจังหวัด อยู่ในเขตอำนาจ ของศาลจังหวัด พูดง่ายๆคือศาลแขวงเป็นสับเซตของศาลจังหวัด เรามาดูอำนาจของศาลแขวง ศาลแขวงมีอำนาจพิจารณาคดีหรือไต่สวนคดีใดๆ ผู้พิพากษาคนเดียวมีอำนาจตัดสินได้ นะครับ เรามาดูตรงนี้ ทุนทรัพย์ที่ฟ้อง ไม่เกิน 300,000 บาท ในคดีแพ่งนะครับ ถ้าหากเกินให้ไปศาลจังหวัด ฉะนั้นเวลาเราฟ้อง เงินกู้ 290,000 บาท ซึ่งอยู่ในอำนาจของ ศาลแขวง เราจะต้องไปฟ้องที่ศาลแขวงศาลจังหวัดท่านจะไม่รับพิจารณา นะครับ เอาละ และศาลแขวงเนี่ยพิจารณาคดี อาญาที่มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับฉะนั้นถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจำคุกเกิน4ปี ไม่อยู่ในอำนาจของศาลแขวง หรือจำคุก3ปีแต่ปรับ 70,000 บาท ก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจศาลแขวงเหมือนกันก็ไปที่ศาลจังหวัด นะฮะ ฉะนั้น ให้ดูอำนาจตรงนี้ครับ เพื่ออะไรศาลแขวงเนี่ยก็เป็นคดีเล็กๆน้อยๆท่านจะได้พิจารณาเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆคดีที่มีทุนทรัพย์สูงท่านก็ให้ไปฟ้องที่ศาลจังหวัดเพราะว่ามันมีความสำคัญ เรามาดูศาลชำนาญการพิเศษนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะก็จะเป็นศาลที่ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านนั้นโดยเฉพาะในการตัดสิน อย่างศาลเยาวชนและครอบครัวศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ย องค์คณะของผู้พิพากษาเนี่ยจะมีผู้พิพากษาสมทบ นะครับเข้ามาร่วมด้วยในการพิจารณา มันเป็นคดีที่เกี่ยวกับเด็กพูดง่ายๆนะฮะเยาวชนนะครับแล้วก็ครอบครัวในความละเอียดอ่อนลึกซึ้งมา ศาลแรงงานเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับคดีแรงงาน ที่ศักดิ์ศรีของ นายจ้างและลูกจ้างเนี่ย ความเท่าเทียมกันมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเขาจึงต้องพิจารณา เป็นให้เป็นพิเศษศาลภาษีอากร ศาลภาษีอากรเนี่ยมันเกี่ยวกับรายได้ของรัฐฉะนั้น จึงจะต้องมีการพิจารณาเป็นพิเศษมากกว่าคดีศาลแพ่งและศาลอาญาปกติ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับ ลิขสิทธิ์การจดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าต่างๆเนี่ยเลยจะต้องมี พิเศษนะครับแล้วก็ศาลล้มละลายเนี่ยการที่จะเอาคนมาล้มละลายหนึ่งคนเนี่ยก็ต้องมีการพิจารณาเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ แล้วก็มีศาล ทุจริตและประพฤติมิชอบ ครับ ลำดับชั้นศาลในการพิจารณาคดีนะครับ ศาลยุติธรรมมี3ชั้นคือ 1. ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา ศาลนั้นเวลาพิจารณาคดีจะต้องเป็นลำดับ ตามนี้นะครับจะไม่มีการไปยื่น เบื้องต้นต่อศาลอุทธรณ์เลยหรือศาลฎีกาเลยนะครับเวลาเรายื่นคดีเนี่ยเราต้องไปเริ่มที่ศาลชั้นต้นก่อนเสมอ นะครับ เมื่อเราเริ่มคดีต่อศาลชั้นต้นแล้วนะครับศาลชั้นต้นก็จะมีคำพิพากษา เมื่อมีคำพิพากษาแล้วถือว่ามีคำพิพากษาออกมาแล้ว ฝ่ายใดที่ไม่เห็นด้วยต่อคำพิพากษาของศาลชั้นต้นมีหน้าที่อย่างเดียวนะครับคือจะต้องไปอุทธรณ์คำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลชั้นต้นจะให้ศาลชั้นต้นเนี่ยมาพิจารณาคดีใหม่ไม่ได้เพราะว่าศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาไปแล้ว นะ เช่นเดียวกันนะครับเมื่อศาลอุทธรณ์เนี่ยมีคำพิพากษาอย่างไรแล้วนะครับท่าน จะ ให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาคดีใหม่ไม่ได้ท่านจะต้องมีหน้าที่ไปฎีกา คำพิพากษาของศาลชั้นสูง สามารถ เป็นคำพิพากษาที่สูงกว่าเนี่ยเป็นคำพิพากษาที่ตัดสิน เปลี่ยนแปลงคำสั่งของศาลชั้นล่างคือมีอำนาจมากกว่านะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังละกัน สมมุติว่านายแดงกู้ยืมเงินนายก 500,000 บาท นะครับนายแดง โดนนายก ฟ้องเป็นคดี นายกไปฟ้องคดีต่อศาลชั้นต้น เมื่อฟ้องคดีเสร็จแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาว่านายแดงให้ชำระเงินนายกเนี่ย 500,000 บาท นายแดงไม่พอใจ นายแดง สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์นะครับ เมื่อยื่นต่อศาลอุทธรณ์แล้วเนี่ยศาลอุทธรณ์นะครับ จะมีคำสั่งอยู่3คำสั่งคือ 1. ยืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น 2. แก้ไขคำพิพากษาของศาลชั้นต้น 3. กลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ผมยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ให้ฟังว่า เมื่อนายแดงอุทธรณ์คำสั่ง ของศาลชั้นต้นนะครับ ศาลชั้นต้น เมื่อยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์เมื่อศาลอุทธรณ์เนี่ยเห็นแล้วว่า คำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยชอบแล้ว นะครับศาลอุทธรณ์ก็จะมีคำสั่งคำพิพากษามาว่า ให้นายแดงเนี่ยนะครับ ชำระหนี้นายก 500,000 บาทตามศาลชั้นต้น นะครับก็ยืนนะครับนี่เขาเรียกว่ายืนตามศาลชั้นต้น แต่ในกรณีที่2ถ้าศาลเห็นว่า นายแดงเนี่ย กู้ยืมเงินเพียง 300,000 บาท ศาล ก็จะมีคำสั่ง แก้ไขคำพิพากษานะครับให้เป็นนายแดงชำระเงิน 300,000 บาทอันนี้ก็เป็นการแก้ไขของคำพิพากษา ในกรณีที่3ถ้าศาลอุทธรณ์เห็นว่า นายแดงเนี่ย ไม่ต้อง ชำระเงิน นายก ศาลอุทธรณ์ก็จะมีคำพิพากษากับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ให้ นายแดงไม่ต้องชำระเงินนายก เลยนะครับนี่คือคำพิพากษากลับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากศาลอุทธรณ์มีการพิจารณาคดีอย่างไรแล้ว มีหน้าที่อย่างเดียวได้คือ ไปฎีกาคำสั่งนะครับ คำสั่งของ ศาลสูงกว่าก็จะเป็นคำสั่งที่สุดนะครับ ของคำพิพากษานั้น ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติตาม ศาลที่สูงกว่า เรามาดูความหมายของคดีต่างๆนะครับ คดีอาญานะครับ คือคดีที่กฎหมายบัญญัติเกี่ยวกับการกระทำความผิด และมีโทษทางอาญา โทษทางอาญามี 1. ประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ และริบทรัพย์สินนะครับ อันนี้คือมีโทษทางอาญา เป็นคดีที่เกี่ยวกับอาญา ต่อไปนะครับ คดีแพ่งคือคดีที่มีการโต้แย้งหรือหน้าที่บุคคลตามกฎหมายแพ่งนะครับ เงินกู้นะครับ เช่าซื้อ เช่าทรัพย์ จำนอง จำนำ ซื้อขายนะครับ มีการโต้แย้งสิทธิ์กันเนี่ย ก็เป็นคดีแพ่งนะครับ มาดูคดีปกครอง คดีที่เป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่รัฐกับเอกชน หรือข้อพิพาททางหน่วยงานรัฐปกครองนะครับ ก็เป็นคดีปกครอง คดีผู้บริโภคนะครับ เป็นคดีแพ่งแบบหนึ่งนะครับ เป็นคดีระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบการนะครับ ที่มีการโต้แย้งหรือมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นกันนะครับ คดีอุทลุม คดีอุทลุมคือคดีที่ห้ามไม่ให้บุตรฟ้องบุพการีของตน ทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญานะครับ ก็คือ ลูกห้ามฟ้องบิดามารดานะครับ ไม่งั้นจะเป็นคดีอุทลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คดีมีข้อพิพาท คดีมีข้อพิพาทก็คือคดีที่มีการโต้แย้งสิทธิ์เกี่ยวกับกฎหมายแพ่งระหว่างบุคคล2บุคคลนะครับ คดีที่มีข้อพิพาทก็เช่น คดีเงินกู้ นะครับ มีข้อพิพาทกัน ถ้าสมมุติว่ามีการโต้แย้งกันนะครับ ก็ได้กู้ยืมเงินไหม กู้ไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่ากู้ อีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่กู้ อย่างเงี้ยครับ เป็นคดีที่มีข้อพิพาทกันแล้ว คดีที่ไม่มีข้อพิพาทนะครับ เป็นคดีที่ เพื่อใช้ให้สิทธิทางศาลนะครับ คุ้มครองรับรองสิทธิ์ของตนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น คดีที่ไม่มีข้อพิพาทก็คือคดีผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกเนี่ย เป็นคดีที่เมื่อผู้ตายตายแล้วเนี่ย เวลาทรัพย์สินเนี่ย ให้ทายาทแล้ว แต่ ทายาทเนี่ย ยังไม่สามารถจัดการทรัพย์สินได้นะครับ จะต้องมีคำสั่งของศาลก่อนว่าให้ผู้ใดเนี่ยเป็นผู้จัดการทรัพย์สินนั้น ก็ไปร้องขอต่อศาล ให้คนทายาทคนนั้นเป็นผู้จัดการมรดก นะครับ ก็จะไม่มีข้อพิพาทกัน คดีไม่มีทุนทรัพย์นะครับก็คือคดีที่ปลดเปลื้อง ทุกอาจไม่อาจคำนวณราคาเงินได้คดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ ผมยกตัวอย่างเช่นคดีผู้จัดการมรดกเมื่อกี้แล้วกัน ผู้จัดการมรดกนะครับมีหน้าที่แบ่งทรัพย์สิน ให้กับทายาทนะครับ จึง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทรัพย์สินเป็นไม่ได้ทุนทรัพย์ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกับทรัพย์สินมีหน้าที่ จัดการทรัพย์เฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีสิทธิ์เอาทรัพย์เป็นของตนเลยนะครับมีหน้าที่ในการจัดการทรัพย์จึงเป็นคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ ต่อมาคดีมโนสาเร่ คือคดี ปลดเปลื้องทุกข์อาจคำนวณราคาไม่เกิน 40,000 บาทนะครับก็เป็นคดีเล็กๆน้อยๆเขาก็เลยให้บัญญัติว่าเป็นคดีมโนสาเร่ นะครับ คดีที่ราคาเงินมันไม่สูงมาก 2ครับคดีขับไล่บุคคลใดๆออกจากอสังหาริมทรัพย์หรือค่าเช่าเดือนละไม่เกิน 4,000 บาท นะครับ เรามาดูแบบทดสอบกันนิดนึงนะครับ ก็ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะครับก็น่าจะตอบคำถาม ได้ว่าคดีพวกนี้นะครับเราจะต้องไปดำเนินคดีต่อศาลใด เมื่อเราเรียนศาลต่างๆแล้วเนี่ยเราจะมาลงลึกในกฎหมายที่จะต้องศึกษากันนะครับ เราจะต้องเรียนแน่นอนเกี่ยวกับกฎหมายธุรกิจของเราเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยยังไงเราก็ต้องเจอ ฉะนั้นเรามาดูความรู้เบื้องต้นของ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายแพ่งหมายความว่า สิทธิและหน้าที่ของบุคคล เช่นสภาพบุคคล ทรัพย์หนี้นิติกรรมครอบครัว และมรดก นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของบุคคล กฎหมายพาณิชย์ล่ะ กฎหมายพาณิชย์คือกฎหมายว่าด้วยสิทธิหน้าที่ของบุคคลเหมือนกัน อันที่กฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้า นะครับ พันธะการทางการค้าธุรกิจนะครับ เช่นห้างหุ้นส่วน บริษัทจำกัดซื้อขายเช่าทรัพย์จำนอง เป็นต้นซึ่งเราก็จะได้เรียน ในบทต่อไป ประมวลกฎหมายแพ่งเขาก็มี บัญญัติเป็นหมวดหมู่นะครับเราก็จะต้องมาเรียนรู้ว่ากฎหมายแพ่งเนี่ยบัญญัติอะไรไว้บ้าง เขาจะเรียกว่าเป็นบับ นะครับ บับที่1เนี่ยเป็นบับทั่วไปนะครับบอกลักษณะทั่วไปของแพ่งและพาณิชย์มันจะต้องมีอะไรบ้าง บทที่2เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องหนี้สัญญาจัดการงานนอกสั่งและลาภไม่ควรได้ บทที่3เนี่ยเราก็จะเจอกันหมดนะครับเป็นเอกเทศสัญญาซื้อขายเช่าทรัพย์เช่าซื้อฝากยืม ค้ำประกันจำนองจำนำตั๋วเงินและห้างหุ้นส่วนบริษัท บที่ 4 ของเราเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องทรัพย์นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นเรื่องครอบครัว และ เรื่องมรดก นี่คือหน้าตาของประมวลกฎหมายนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งนะครับ เราก็จะเห็นนะครับด้านหน้านะครับ ของประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยก็จะบอกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ให้รู้ว่ากฎหมายเนี่ยกฎหมายอะไรนะครับ